คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสี ล่วงการผ่านไปสองพันกว่าปี โลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมา พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศาสตร์แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา มารวมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวฬุวันยามบ่ายทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
ทรงมุ่งดับทุกโศ
ทรงดับทุกโศก
ก แด่ชาวโลกทั้งหลาย